ครับสวัสดีครับผม Bank-Leamchabang นะครับวันนี้ขอนำเสนอเหรียญดีมีประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเกิดนะครับก็คือเหรียญรุ่นทอดกฐินปี 45นะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์มากนะครับ ตามที่ได้กล่าวขานมานะครับประสบการณ์คือมีทั้งโดนยิงไม่ออกนะครับแล้วก็โดนฟันไม่เข้านะครับซึ่งประสบการณ์ เป็นที่ประจักษ์แก่คนองครักษ์นะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะหลวงพ่อเกิดนั่งครึ่งองค์นะครับ ในส่วนด้านขอบข้างนะครับก็จะลักษณะรอยตัดนะครับจะเป็นลักษณะการตัดฉีกนะครับ ฟันเฟืองก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ การตัดก็จะตัดแบบไม่สุดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับลักษณะรอยตัดนะครับฟันเฟืองค่อนข้างละเอียดนะครับ ลักษณะรอยตัดจะตัดแบบตัดฉีกนะครับตัดไม่สุดนะครับในส่วนด้านหลังก็ระบุรุ่นชัดเจนนะครับคือรุ่นทอดกฐินปี 45นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่น่าใช้นะครับมีประสบการณ์อย่างมากของคนองครักษ์นะครับจึงได้รับฉายาว่าเสื้อเกราะแห่งองครักษ์นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีประสบการณ์สูงจริงๆนะครับ ครับผม Bank-Leamchabang นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ